Party leader
อุ้ย
เนาะ
เฮ้ย
กูไม่ได้ตัวเทา
เฮ้ย เป็นสิบเงินนะ
เป็นตัวแดง
กูเป็นเขียวปี
กูตัวสีส้ม
นี่กระโดดได้เลยบอกเนี่ย
ต่อหัวกันกระโดดไปไหม
เนี่ยมันมีปุ่มอยู่ข้างหน้า
อ๋อแสดงหนึ่งคนไปก็ได้เนี่ยต่อ
อ่ะ
ต่อ
ไปเลย
ไอ้วันเดินไปหน้าเลย
เดินไปเลย
เออ
เออ
เดี๋ยว ปิ่มแล้วว้า
เออ
นิดเดียว
อย่าดันกูดิเฮ้ย
ผ่านไปผมแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วก็น้องนิวกับพี่อาร์มก็กระโดดกันสองคน โอ้ยอันนี้วะ
พยายามกดพยายามกดเออ
เอา
โอ้ยรอก่อน
มันมีบันได
เออ
โอ้โห
โอ้โห
ใครเดินเมื่อกี้
เหี้ย
เออเดิน
ยอมรับมา
มันตัวมันไหลอะไอ้เหี้ย
ครับอีกหน่อยหนึ่ง เออ
เหยียบเหยียบเหยียบถอยกลับถอยกลับถอยกลับ
เอ้ย เอ้ยระวังจะเหยียบไปเอิร์ธตกอีก
เอ
เราโคตรเก่ง
โอ้ยนี่ไง
โอ้ยเหยียบเหยียบ
อุ้ยมาแล้วเชือกไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเชือกแดงอย่าปนกันต้องเดินไล่เรียงกัน
ไอ้เหี้ยใครดึงวะ
เดินมานิวไอ้นิวกูเห็นเลย
โดนกระชากคอ
เอ้ย
อ๋อมันต้องลงไปเหยียบปุ่มเหลืองต้อง
ห้อย
ห้อยเอิร์ธไป
ลงไปห้อย
ห้อยเอิร์ธไป
อะไรวะเนี่ย
ใครห้อยกูวะ
นี่คือทำอะไรอ๋อ
ดัน
ดัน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 
อ๋อ
โอ้เก๋ easy เกิน easy เกินอย่างนี้
ไงเกิน
easy เกินอ๋ออุ้ย
เออไอ
นี่ไง easy เกิน
เอ้า อะไรอะเป็นไรอะ
easy อีบอสกูเห็นเลย
ขาแตะนิดเดียว ขาแตะนิดเดียว
กูเห็นกับตา
เกิน easy เกินอย่างนี้
ไงเกิน
easy เกินอ๋ออุ้ย
กูเห็นกับตาเลยค่ะอีบอส
มึงค่ะมึงค่ะไม่ใช่กูค่ะ
อีบอสค่ะอีมึงค่ะกูจะถึงประตูแล้วค่ะ
เกเลยแหละ
พอแหละ
ไอ้เหี้ยนี่ยาก
อันนี้ทุบเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ทำอะไรยากอะไรวะไม่เห็นอะไรเลย
อู้
นี่
กากบาลเลย
ยากอะไร
อ๋อโอเค
ต้องอยู่ในรูต้องอยู่ในรู
ใครจะไปรู้
ไป
คนละ
อ้า
กูเห็นเลยหัวนิวกูเห็นหัวนิว
หัวขาด กูขอ
ที่อยู่หลังท้าย
กูอยู่หน้าสุดกูอยู่หน้าสุดกูอยู่หน้าสุด
ดูนี่ก่อน save save กู save
แหม สามัคคีเวอร์
ไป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 
แบบทางยาวจังวะ
อ้าวแค่นี้ก็
กูลงกันกูลงกันกูวะ
ทางมันยาวจังวะ
เออดูโคตรยากไอ้เหี้ยสีเหมือนก้อนหินเลย
กูพังตัวไอ้เหี้ยไปละไปละไปละ
นิวเฮ้ย
โอ้ยพี่อาไปเลยไป save ไป save ไอ้ไม่โอ้
ลงรู้ฉัน
กูไปละเจอกัน
ไปแล้ว
ลงลงบอสลงลง
เฮ้ยเสียว
ไม่ถ้าเราแพ้มันก็ต้องออกมาเดินใหม่กับเราต่อให้มันเข้าไปแล้วอ่ะ
เออจริงอ่ะโดนเลยหมันไส้
กูไปแล้วไอ้บอส
โลบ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  ไปแล้วมีสติมีสติมีสติ
ค่อยไปค่อยไป
ไม่เดี๋ยวกูขอไปนึกก่อนอย่าเพิ่งเดินหยุดเดิน
อุ้ยแล้วอีใหม่มันขึ้นมาบนกูต้องขึ้นไปให้อีใหม่เห็นไปอ่ะเอออีใหม่มันจะไปเอาหน้าเดี๋ยวอีใหม่มันดูไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะมันดีใช่ไหมอ่ะ
หยุดเดิน หยุดเดินหยุดเดิน
มันคืออะไรใหม่
มันคืออะไร
มันไว้หลอก
มันหลอก
หลอก
อีใหม่มึงโดนหลอก
น่ารักออก
เดี๋ยวหลักเอา
แต่ละ
พี่เอาไปเลย
กูเดินกูอะไรตาม
เอาเลย
แปลกเลย
สลิงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮียเชือกเนี่ย โอ้ยหินเฮียนั่นลองมาล้มก่อนไหม
โอ้ย
ลองล้มก่อน
อ๋อ
ต้องย้อยไปใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องปล่อยเนี่ยปล่อยบอส
กลัวกูกลัว
ย่อย เอ้ยก็ปล่อย
ดึงให้ดึง
โอ๊ย
ย่อเอ้ยไม่ใช่พี่อาร์มไม่ต้องลง
พี่ยาไปด้วยโอ้ทุกคนไปหมดเลย
ลงแค่บอสลงแค่บอสคนเดียว
ไม่ใช่
โดน
ทุกคน
อ๋อกูอยู่ตรงกลางเหรอ
เหมือนโดนกระชากคอเมื่อกี้
ไม่ใช่พี่โดนกระชากลงไป
อ๋อเส้นมันตึง
กระชากตะต่อ คนที่สองหรือสี่อ่ะถึงจะได้
อ่ะเดี๋ยวกูคนที่สองไงไอเอิร์ธลงก่อนเลยเป็นไงล่ะ
แต่ดึงขึ้นมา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 
เนี่ย
เออดึง
พี่อาร์มเดินไป
ออกซ้ายไปออกซ้ายไป
ไอเอิร์ธเดินมั่งดิไอเหี้ยมึงเดินมั่ง
มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้
มันเดินไม่ได้เดินไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยโดดแม่งไอ้สัตว์
รีใหม่ปะรีใหม่ปะ
ไอเอิร์ธโดดไปเอิร์ธโดดไป
เออ ไปเดี๋ยว
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
ให้ตึงๆไป
ลงแค่บอสลงแค่บอส
ลงไปลงไปลงไป
ปึ๊บแล้วก็ไอ้สองคนกระโดดลงมาเลย
เออทุกคนเดินมาก่อนเดินมาใกล้ๆไว้ก่อนเดินบอลลงเดี๋ยวมันดึง ปึ๊บกระโดดไปเลย
เออ
ปึ๊บ
เออ
เฮ้ยทุกคนกูจะโดนทุกคน
ถอยถอย
ถอยถอยถอย
ตึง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 
ถอยซ้ายถอยซ้ายพี่อ้ำถอยซ้าย
นี่ไงนี่ไง
เช็คตึงเช็คตึง
ฮะนี่ไงได้อยู่ปะ
พยายามเกาะตึงกว่านี้
เดินเดิน เดินดิพี่เอิร์ธเดินเอิร์ธเดิน
เฮ้ย
พยายามเกาะตึงกว่านี้
มันไม่เปิดทำไมไม่ครบอ่ะ
เออไม่ครบไม่ครบ
ต้องให้ครบด้วยเหรอสิบห้าละ
ใช่ใช่
พยายามต้องตึงตึงตึง
เฮ้ยอ้าวเหี้ย
เย็น
จังหวะมันหมุนเนี่ยเราเอาหมุนเราไป ให้อีบอสเก็บได้ให้บอสเก็บได้
ทำไมต้องเป็นคน
เอากูลงไปด้วยเอากูลงด้วยอีใหม่ลงมาหน่อยเออ
ย่อนย่อนย่อน ย่อนย่อนย่อน
เออมันเป็นคนดี
ย่อนอีกย่อนอีก
ทำไมขึ้นสูงไอ้บอสมันจะลงล่างเออ
ไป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 
ไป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 
โอ้ยอย่าสบาย
โอ้ย เกือบตีกันตายฮะ
โอ้
อะไร
เฮียจะบอกมึงนับเวลาเยอะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
โกโกวามาเนี่ย
อะไรอ่ะ โอเค
อะไร
อ๋อสีแดงห้ามเดิน
มันตัวโดน
อุ้ย
หยุดหยุดหยุด
บีบ
อุ้ยเออเลิศ
หยุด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 
กูไหลแล้วกูไหล
ตัวไหล
หยุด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 
โกโกวาโกอิเยสุมิดะ
เอ้ยตัวกูไหล
อ๋อมันนับตัวไหลได้ปะอ๋อตกใจ
กู เองเมื่อกี้
โกโกวาโก
ไปเลยเฮีย
คิอิคักซึมิดะ
<laughs> ไปหยุดหน้าประตูเลย
กูเสียวอ่ะกูอ่ะเฮีย
ไอ้บอส
ท้าทายอำนาจมาก
เออ save save play safe play safe
โกโกวะโกโกวะโกโกวะ
รอ creeper ด้วยรอ
ยังไง
creeper ด้วยโอ้ยทุกคนใจเย็นมอนิเตอร์ใจเย็นนะทุกคน
พยายามขึ้นได้พยายามขึ้นได้ไหม
ว้า วอ๋อ โอ้ยโอ้ยกูทะลุด้วยอ๋อพี่อาร์มก็ทะลุโอ้
เอ้าแล้วกูทะลุ กูทะลุ
พี่มีฝั่งนู้นด้วยไง
โอ้โอ้
กูทะลุได้ไง
โอ้ยอย่าทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนเดินเรียงเดินเรียงเดินเรียงพี่แม่
บนหัวบนหัวบนหัว
ข้างหน้ากูเนี่ย
เอ้ย
พยายามพยายามดึงหน่อย
รอนโอ้โอ้ต่อง
เตวต้องเตว
แตว รอ
นิวโดดมานิวโดดมานิวโดด
นั่นนิวมากระโดดมา อีใหม่กระโดดไปที่ไปอยู่บนอากาศแล้วอีสัตว์
ไม่ ไม่ยืนบนอากาศได้ไงวะ
เชือกมันตึงไง
อ๋อ
อ๋อ
น่าจะกระโดดเข้ามาง่ายป่ะเพราะเชือก
โอ้ยจุ่มไปเลย
พี่อาร์มใจร้อนกูเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บอ่ะ
กูยอมแต่งตัวเรียนเล่นหมดเกียร์นี่
เห็นไหมบอก
<laughs>